อ้าวติดธงทิวประดับสถานที่กันใหญ่เลย อะไรเนี่ย งานไม่ใหญ่แน่นะวิ <laughs> ระวังตกบันไดนะหนุ่มๆ อ้าว นางคนนั้นไปสร้างบรรยากาศอะไรเนี่ย <laughs> อ๋อพี่หนึ่งจุดธูปแล้วกลับหลุม
ประเมินนี้อาจจะได้น้อยสุด
<laughs> โอ้ เริ่มแล้วสวยงามตามท้องเรื่อง
เอาภาษาย่องย่อง ได้ไปเลยตัดไปน้อง
อุ้ยมึงเดี๋ยวกันกูสร้างภาพก่อนกล้องมาทำเป็นหยิบกันไกลก่อน
ตัดนี่อันไหนอยากทำ
ร่วมแรงแข่งขันดูสิ
อ่ะพี่นุ้ยนับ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 ก่อนนับนับพี่นุ้ยนับ
มีแต่คนสวยๆ อุ้ยคนสวยเขาทำ ดูดิเนี่ยเกิดมาเป็นนางฟ้านางสวรรค์ถูกหวยรวยรางวัล
ตัดเลยตัดให้ขาดเลยเอาใกล้ๆหน่อยใกล้ๆตรงหน่อย เออ ไม่ขาดไม่ขาด
ถูกรางวัลที่หนึ่งกันทุกคนนะคะ
กูปิดบาร์โฮสเลย
ทุกคนรวยพี่นุ้ยก็รวยด้วย
ที่หนึ่งที่หนึ่งนะจ๊ะ
มีเกียน ถูกรางวัลที่หนึ่งนี่ทุกคนจะ
เอาสามตัวตรงไหมสามตัวตรง
ไม่เอารางวัลที่หนึ่งอะดีแล้ว
ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งทุกคนจะมันแต่กูจะปิดบาร์โฮสบอกเลย
โอ้
เหมากูจะเหมากูจะมันทั้งคืนเลยมึง
ปิดสำนักเลยนะ
บอกด้วยนะคนไหนที่ไม่เคยเป็นของอ้อพี่นุ้ยจะขอ
คนไหนที่ไม่ผ่านอ้อ
ผ่านอ้อ อ้อนู้นนะ จะปิดบาร์โฮสเลย
อย่าหันมาอ้อนี้นะบอก
เชิญตามสบายไปเลือกกันได้ตามอัธยาศัยจะเอาล่ำปรึกขนาดไหน
ทั้งหมดนี่มีน้องเกดที่ไม่ใช่ดอก <laughs> ดูนี่อันนี้ดอกเล็กดอกน้อยอันนั้นดอกใหญ่ดอกแดงดอกชบาดอก
อันนี้ดอกทอง
ดอกสีเหลืองค่ะ
ทำอย่างเดียวพอนะอย่ามีทำอื่นตามนะมึง
จ้า
Golden Flower แปลเป็นภาษาอังกฤษ
อุ้ยอะไรแรกมาพี่พศอันนี้ อ๋อ
สวยงามนะคะ
เอาพ่ออ้อ
แรม
ดอกไม้สดงาน
แรมบาดาแรมแผมแพมแพมแพ
ไป เอาให้แน่น
ม
อันนี้เราจะแทรกดอกบัตเตอร์เล็กๆเข้าอีกไหมไม่ต้อง
ไม่แล้วนี่คืออย่างนี้ก็พอครับ
แค่นี้แล้วธีมขาวเหลืองเนี่ยนะ
ใช่ นี่หมด
แม่
อะไรวะนะของมึง
ทีนี้ ตอนนี้เอาใส่ดอกกุหลาบไปก่อนเดี๋ยวค่อยเอาอย่างอื่นแซมอัน
เอาแล้วถาดนี่ใส่อะไรวะ
ไม่ใช้แล้ว
มาแล้วเหรอมาแล้วเหรอดอกกุหลาบ
นี่ไง
นี่ถ้าเป็นดอกกุหลาบจริงนี่สวยเลยนะ
กระถึงมามันเป็นดอกกุหลาบปลอมก็สวยครับแต่มันหมดผมอุตส่าห์โมโหอยู่เนี่ย
อ้าว
มันไม่ได้ดั่งใจไง
แล้วที่ให้น้องอะไรไปเอาได้มายัง ให้เก่งไปเอาได้มายัง
ได้มาเรียบร้อยแล้วครับนี่ไงเนี่ย
เนี่ยเหรอ อ๋อที่สั่งไว้เหรอ
สั่งไว้ครับ ทำให้มันโผล่ขอบขัน